เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆโดยเฉพาะ คุณลุงคุณป้านะครับที่ค้าขายตามตลาดนัดนะครับ ช่องครูโด่ง Coin จะเป็นช่องที่ แบ่งปันนะครับความรู้ทางด้านเหรียญกษาปณ์นะครับไม่ว่าเป็นเรื่องราคาหรือว่าปัจจุบันนี้เขานิยมเล่นอะไร หรือว่าเหรียญพศไหนที่มีราคาในกลุ่มของนักสะสมนะครับในกลุ่มนักสะสมตามตลาดนัดหรือว่าร้านใหญ่ๆช่องครูโด่ง Coin ก็จะนำข้อมูลเหล่านั้นมาพูดมาคุยแบ่งปันความรู้ให้กันนะครับ ครูโด่งยังเชื่อว่ามีหลายคนหลายท่านนะครับมีเหรียญอยู่ในมือ แล้วไม่ทราบว่าเหรียญนั้นมีราคาสูงขนาดไหนช่องครูโด่ง Coin จะนำข้อมูลนั้นๆเข้ามาพูดเรื่องจริงนะครับเข้ามาพูดมาคุย แล้วก็มาแจ้งให้เห็นคลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญสิบ บาทอีกหนึ่งเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าเหรียญสิบ บาทในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ อี พี นี้จะเป็น เกี่ยวข้องกับเรื่องพศนะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับต้องบอกว่ามีการค้นพบเหรียญลักษณะพิเศษ เหรียญลักษณะพิเศษ เมื่อมีความพิเศษ ราคาก็สูงไปด้วยนะครับครูโด่ง บอกได้เลยเบื้องต้นถ้าเกิดใครมีนะครับแล้วก็ยังหาที่ขายไม่ได้เนี่ยสามารถติดต่อครูโด่งได้นะครับ สามารถติดต่อครูโด่งได้ เหรียญสิบ บาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จำนวนการผลิตนะครับ เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญถือว่าน้อยนะครับแล้วก็เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับสามด้วยถ้าเหรียญเปล่าๆหรือว่าเหรียญปกติแบบอยู่ในมือของครูโด่งนี่ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาทแหละปัจจุบันนี้นะครับที่มีการเล่นกันแล้วก็ซื้อขายกัน แต่มีการค้นพบเหรียญที่มีลักษณะพิเศษ คือเหรียญที่เป็นแบบนี้นะครับใครมีเหรียญปีสี่หนึ่งนะครับปีสี่หนึ่งและเป็นแบบที่ครูโด่งจะให้ดูนี้นะครับขออนุญาตนะครับ นี่ครับผม เห็นไหมครับนี่ เอาให้ดูแบบจัดๆเลยนะครับแล้วก็ไม่ให้เสียเวลาด้วย นี่คือเหรียญปกตินะครับ แต่ว่าเหรียญนี้ถ้าดูให้ดีนะครับ ตรงนี้ จุดนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเหรียญไส้แตก เหรียญไส้แตกนี่มีการพิสูจน์มาแล้วนะครับ ว่าเป็นของเป็นเหรียญ Error Coin หรือว่า Mint Error ที่เป็นของแท้นะครับ เพราะว่ากระบวนการนี้จะเกิดจากการที่นำที่เป็นลักษณะของสีทองเหลืองเข้ามาประกบกับที่เป็นสีเงินนะครับ นี่มาอัดกันนะครับ แล้วก็ขึ้นรูปเป็นตัวเปล่าแบบนี้ก่อนก่อนที่จะมาเป็นปั๊มลวดลายลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นใครมีเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด แล้วเป็นแบบเนี้ย เป็นแบบเนี้ย เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้นะครับ สองพัน สามพัน เนี่ยได้อยู่ แต่ว่าถ้าออกมาครึ่งหนึ่งเลยเนี่ย ถึง ห้าพัน นะครับ เพราะว่าเท่าที่ครูโด่งเห็นนี่มีเกือบครึ่งเลยนะครับ แบบเนี้ย ห้าพัน บาทก็ได้นะครับ นี่คือข้อมูลที่ครูโด่งจะนำมาพูดมาคุยกันนะครับ ลองลองดูนะครับ ใครมีเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถือว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับสาม หายากด้วย มีอย่าเพิ่งขาย ถ้าเป็นแบบเนี้ย เล็กๆแบบเนี้ย สองพัน เนี่ยครูโด่งรับซื้อนะครับ เนี่ยปี สี่หนึ่ง แล้วก็เป็นแบบเนี้ย สองพัน ครูโด่งรับซื้อ แต่ว่าถ้าเกิดครึ่งหนึ่งเลย ครึ่งหนึ่งเลย แบบเนี้ย ห้าพัน ก็ถึง วันนี้มีสั้นๆ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็คาดหวังว่าเป็นประโยชน์เนาะ คลิปนี้ อี พี นี้จะออกประมาณน่าจะเป็นวันที่หนึ่ง ถ้าเกิดใครไปเที่ยวนะครับ ช่วงวันที่หนึ่งก็เป็นวันแรงงาน ก็จะมีรถติดค่อนข้างเยอะ ก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ มีสติ มีสมาธิกับการขับรถนะครับ แล้วก็อากาศมันร้อน ก็อย่าใจร้อนเนาะ เพราะว่าดูข่าวแล้วมีการไล่ฟันไล่แทงกัน ครูโด่งก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องมีสตินะครับ กลับบ้านดีกว่า เพราะว่าเราตั้งใจไปเที่ยว ไปหาความสุขใส่ตัวนะครับ ไม่ได้ไปหาความทุกข์กลับมา ด้วยความรักและปรารถนาดีจากครูโด่ง สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุข สวัสดี ขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.